Skin ใหม่ฟอเรนติโนมาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคนคาดหวังว่าจะให้ซินดี้รีวิวจะสิ <laughs> ไม่มีทางค่ะ เพราะว่าเล่นไม่เป็นอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะ skin ใหม่ฟอเรนติโนวงเล็บเอามาจาก เอช โอ เค อีกแล้วเท่มากแก แล้วมาแค่เท่าไหร่เองอะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แล้วก็ login ให้มันครบตามที่กำหนดก็เหมือนว่าเราได้ skin นี้มาฟรีๆ แล้วก็นี่เลย skin เซโนคอของฟอเรนติโนที่แบบว่า oh my god แปลงโฉมสุดๆไปเลยนะคะ ไม่เหลือเขาความเป็นฟอเรนติโนใน ROV เลย เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันมาจาก เอช โอ เค ยังไงล่ะคะ แต่ว่าเท่ เท่มาก เท่ซะจนแบบว่าอุ๊ยอยากจะเล่นเลยอะแต่ว่าเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งอะกลัวเล่นแล้วก็โดนอับริจี้เป็นว่าใครอยากเห็นซินดี้เล่น skin นี้ก็ขอคลิปนี้สัก สามพัน ไลค์ละกันอ่ะแล้ววันนี้จะมาทำอะไรอ๋อจะมา solo rank ยังไงล่ะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้อากาศมันดูจะอึมครึมเหมือนฝนจะตกก็ไม่ยอมตกซินดี้ก็รู้สึกง่วงๆซึมๆ ถ้าเกิดว่าพากย์อยู่แล้วหลับไปเนี่ยยังไงก็ขออภัยนะคะ
โหอัตราชนะกูสิบสี่เปอร์เซ็นต์โคตรกาก
เปิดมาเพื่อนในทีมของเราก็ตัดพ้อเรื่อง win rate ของตัวเอง ส่วนเพื่อนๆคนอื่นที่ได้ยินดังนั้นก็รุมให้กำลังใจกันแบบว่าไหวชิวช่างเป็นมิตรภาพที่หายากเหลือเกินนะคะสำหรับ ROV เดี๋ยวนี้ถ้า win ไม่ถึง ห้าสิบ ก็โดนอาบูริจี้กันจนลูกบวชไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนขอกำลังใจให้กับคีรา win ร้อยคนนี้ที่ทั้ง ไอ ดี เล่นแค่หนึ่งตาขอบคุณค่ะ คือเปิดมาคีรวยหัวค่ากับผีกระสืออย่างมาจ้าก็พยายามที่จะรุม แต่ยายเลียวมะเนี่ยก็มีอารยะขัดขืนจัดๆก็เลยต้องวิ่งเข้าออกป้อมกันเป็นว่าเล่นแต่ว่านี่อย่าเล่นตัวให้มันมากนักหน้า และเมื่อฌาปนกิจเรียวหมาเสร็จซินดี้ก็วนรถกลับมาตีแย้สีม่วงตัวนี้ ให้ทีมได้อุ่นใจว่าป่ามันก็เอา object แต่เหมือนว่าตัวเดียวมันยังไม่สาแก่ใจขอมังกรด้วยได้ไหมล่ะพี่เพนอ้าวพี่เพนไม่เอามังกรแบบนี้น้องซินดี้ขอเคลมนะจ๊ะ และพี่กัดชนีผมสีชมพู มันก็เด่นซะจนอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆ ไหนไหนไหนอันนี้ผมจริงหรือผมปลอม หรือว่าจะเป็นวิกผมปลอมสองร้อยซื้อมาจาก Shopee และพี่เตี่ยวเซียนที่โดนจิกวิกไปเมื่อกี้ก็บ่นว่าเกิดแต่กับกรูไม่เป็นไรนะเตี่ยวเซียนเกิดแก่เจ็บตุยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไว้ชาติหน้าค่อยมาพยายามใหม่ละกันนะครีครีแล้วเอาพี่หมึกแถวบนไปด้วยอีกหนึ่ง อี เอ แล้วพี่เพนที่มีนามว่านักผจญภัยไอ้ยะเหาะมาแบบนี้ซินดี้ก็ต้องโผล่ไปทักทายหน่อย แต่พี่แกทำทีจะเหาะหนีแต่ก็โดน ซี ซี skill สองไปไหนไม่ได้ แล้วนั่นไงวิกผมสีชมพูที่ฉันใฝ่ฝันเดี่ยวเซียนที่มีนามว่าทีมแพ้ใกล้ฉันงั้นก็เตรียมหาได้เลย เพราะว่าเธอน่ะกำลังจะแพ้ในเร็วๆนี้ <laughs> แล้วชีก็บ่นอุบว่ามันไม่เห็นตัวอื่นจริงๆหรอวะ เห็นค่ะ แต่พอดีว่าวิกผมสีชมพูของพี่น่ะมันเด่นสะดุดตาสุดๆไปเลยแต่ว่าไปแล้วคีรวยหัวค่าตัวนี้มันก็ตัวหนักร้อยโลหรือเปล่าวะเนี่ย คือว่าเหยียบใครก็ตุยหมดอะที่นี่มัน Arena of Kira นะคะ ถ้ามันได้เกิดแล้วมันก็จะเกิดตลอดไป แต่ก็ไม่ทันไรทีมเราก็มายืนหรากันหน้าบ้านเขาละ อันนี้สาบานว่ากดโซโล่นะคะ เจอทีมดีเกิน คือมันแข่งกันไม่ได้จริงๆอ่ะคนดูเรื่องวาสนาเนาะ เวลาลงคลิปไปคนดูชอบถามว่าทำไมพี่ซินดี้เจอแต่ทีมดีๆคะอยากจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรมากมายค่ะ ก็แค่ตื่นแปดโมงเช้าดื่มน้ำวันละแปดแก้ว แล้วทำจิตใจให้สบายขอบคุณค่ะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบอัตราชนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะ กลับมา run วงการ solo rank ยาวๆอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ไอ ดี นี้เริ่มอยู่ที่ สาม ดาวค่ะ สิ้นเดือนนี้จะไปจบอยู่ที่กี่ดาว คอมเมนต์ แต่ก่อนอื่นเลย ไทยร่วมไทยเราสร้างชาติได้ ถ้าเติมเกมกับ Richman Shop
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่โหดที่สุดใน meta นี้แล้วล่ะค่ะปาไปลุยกันเลย คนดูจะบอกว่า โอ๊ยไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอซินดี้คือแบบตัดเข้าเกมไปเลยเหรอ ใช่ค่ะรีบมากเพราะว่าตอนนี้กำลังจะโดนเวท เฮ้ย เป็นวันเดอร์กล้าที่จะมาเวทตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้เลยเหรอ แบบนี้ต้องเจอป่าทะลุกีซะแล้ว ขอบคุณที่มาช่วยฟาร์มนะจุ๊บแต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องเปิดมังกรแล้วแหละ แต่ว่า roam เรายังไม่มาโซนเลยค่ะ พี่คะคือหนูอยากได้มังกรค่ะช่วยด้วย โอเคค่ะ โดนยกให้ถึงสวรรค์ไปเลยแล้วกันนะคะ ให้มันจบๆแล้วซินดี้ที่กำลังจะมาแอบแซบ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามแต่เห็นว่า roam ของเรากำลังจะโดนโซเดมาคอมอยู่ ก็เลยว่าจะโดดเข้าไปแทงกระบาลแต่ว่าแทงว่าวไม่มีใครเลย ก็เลยว่าชิบหายละเพนดีกว่า แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มาไม่หยุด และที่แปลกใจสุดๆก็คือมึงอยู่กันห้าเลยเหรอแบบว่าเลนเลนไม่กลับกันเลยใช่ไหมยี่พวกนี้ ได้ถ้าพวกแกอยากจะลองดีแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกันไปสวรรค์ก่อนคนแรกเลยยายคิกซี่มานี่มาให้ฉันจิกกีซะเดี๋ยวนี้ จากนั้นพี่โอมาที่รับบทเป็นเบเบตก็เข้าไปปั่นกีวันเดอร์ไม่หยุดแกจะหนีไปไหนหนีไปไหนก็หนีไม่พ้นวะ แล้วเดี๋ยวหมามาเอาอะไรมาให้ฉันจับทำต้มไก่ซะเดี๋ยวนี้นี่ไงล่ะรสชาติแห่งการเดินห้าเป็นยังไงวะ และนั่นก็คือพี่โอมาที่หมุนตัวแบบ finale ใส่พี่วันเดอร์เหมือนพวกชอบย้ำคิดย้ำทำผ่านไปแบบขำๆแต่ว่าวันเดอร์ล้มจริง และตอนนี้สถาบันปทุมถวายกับสถาบันช่างกลวัดไก่แจ้กำลังใส่นัวรวมหมัดกันกลางสี่แยกอโศกครับทุกคน แต่ว่าไอหัวขาวมันรอดออกมาได้ ขอย้ายวิ่งไปรักษาตัวที่อนามัยก่อนแป๊บนึงแต่ว่าเฮ้ยเพื่อนฉันมันก็ทำถึงทำถึงเกินคือบอกตามตรงว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนยกพวกตีกันยังไงยังไงก็ไม่รู้นะฮะเดินกันสี่เดินกันห้าตลอดแบบว่า oh my god กลัวจะเหงากันหรือไงวะ friend friend สมคำล่ำลือละค่ะที่เขาบอกกันว่า ROV เนี่ยมันเป็นเกมแห่งมิตรภาพ และทาจิของซินดี้มันหน้าด้านหน้าทนจะเอาป้อมบนให้ได้ไง แต่ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าพี่โอมาคนนี้มันเด็กยุค เก้าสิบ ชัดๆ มีความเป็นเต่าคะนองโกชุดไม่หยุดนะคะจังหวะนี้ แล้วเพิ่งจะเห็นว่า legendary ไปแล้วนะสำหรับทาจิคนนี้เอาดีๆ แอบแปลกใจว่าทำไมซีรีส์ solo rank ดาวมันถึงไหลรัวๆขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าซินดี้ถวายเงิน ยี่สิบ บาทให้กับวัดไร่ขิงก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบโกชุด อ่ะ คือตอนนี้นะเขาเริ่มจะแบนทาจิกันแล้วละว่ะทุกคน ซึ่งซึ่งตัวมันก็โหดจริงๆนะซินดี้เนี่ยแอบมีแผนที่จะเก็บเม็ดตัวนี้ด้วยล่ะทุกคน แต่ว่าจะทำคอนเทนต์เล่นหน้า stream เลยอะนะ ก็อาจจะเริ่มช่วงเดือนมิถุนายนนะมาเชียร์กันได้ แต่ว่าในตาถัดไปเนี่ยมันจะมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยมันอ่อนสุดๆไปเลยล่ะ แต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยเพิ่ง buff ชีมาใหม่ให้น่าเล่นมากกว่าเดิมนะคะ นั่นก็คือตะดะดะตะดะ เจ้าแม่การีกาพรืตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง จี เอ็ม เนี่ย buff skill สองมาจ้า เมื่อใช้งานจะสร้างความเสียหายเวทแล้วก็จะลบล้าง damage แบบว่าโดนโจมตีกายภาพเบาลงว่างั้นแหละ โอ้โหระดับทีมเราเนี่ยมันจะตึงไปไหนวะ ถ้าตาเนี้ยไม่ชนะนะขออนุญาตกระโดดออกหน้าต่างชั้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะว่าแต่เพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ คนดีไปลุยกันเลย let's go
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ ในตอนนี้ซินดี้เอากาลี skin มัมมี่โปโกะมานะคะ ไม่ได้เล่นกาลีนานขออนุญาตอ่านนิดนึงค่ะ มีอะไรอัปเดตบ้าง ว่าแต่ว่าตาเนี่ยฉันยืนชนเลนกับวีร่างไง ซึ่งเห็นแล้วชีมาจากแอลขวาแล้วจะมาจุบไง แต่ว่ายังไงมันไม่ตุย ถ้าอย่างนั้นก็เจอสิคะ เอ็ม สิบหก อัดหน้าไปเลย ทีนี้จะรู้แล้วหรือยังคะว่าใครเนี่ยมันราชินี mid lane ของจริง wave เข้าแล้วล่ะค่ะคุณพี่เดี๋ยวซินดี้เปิดทางให้ ulti ยิงฉีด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 ไปเลยสิคะ เอ๊ะแต่ว่า roam ของหล่อนเนี่ยอยู่ไหนนะแต่เหมือนว่าตาเนี้ยเฮเลนเขาอาจจะไม่กินเส้นกับคาเฟนี่ ก็เลยไม่ไปดูดำดูดีเลนล่างเลย ปล่อยให้รับเลนกับแวนแล้วก็หมิงอยู่อย่างนั้นช่างน่าเห็นใจนะคะถ้าฉันเป็น carry แล้วก็ฉันก็คงน้ำตาตกในแบบว่าเฮ้ยลำพังยืนชนเลนกับแวนคนเดียวจะแย่และนี่มีหมิงอีกจะไม่มาช่วยเลยหรือไง แต่ว่ายังไงคะบัตเตอร์ไฟคือเธออยากจะสับฉันใช่ไหมล่ะเธอก็มาสิก็เธอก็มาเลย แล้วฉันก็จะไป แล้วเธอก็มาฉันก็ไปบ๊ายบายขออนุญาต warp กลับไปเติมปากที่บ้านด้วยลิปชาแนลสีเมนนกกระปูดนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ bye มาแล้วมาใหม่แต่ยายพวกผีเป็ดนี่ก็จะเอาเลนกลางให้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเจอ ulti ของฉันสาบส่งซะแล้ว <laughs> ต้องถอยไปเลยละสิ แล้วตอนนี้การี and พี่แวนก็กำลังจะขึ้นมาลัดเลาะชายแดนพม่าโดยมีคาเฟ่ขึ้นมากันคนเดียวอ้าวแบบนี้เจอ ulti คัสสูงไปเลยสิคะครีครีแล้วพี่หมิงก็วิ่งมาสมทบพอดี งั้นวงบาซูวงนี้มันก็พร้อมที่จะเล่นคอนเสิร์ตแล้วแต่ว่าเจอวงบัตเตอร์ไฟอ่ะบัตเตอร์ไฟมารายงานตัว แต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะว่าเราดันป้อมแบบสบายใจโอ๊ยมาอีกแล้วพี่แวนช่วยหนูด้วยหนูกินก็อยู่บนหลังคาโอ้ยนะ ถ้าเป้าหมายจะชัดเจนแบบนี้พี่แวนของเราก็เลยได้ยิงฟรีโน่นไปยันโน่นละแต่ ulti ของน้องยังไม่มาว่ะเอาเป็นว่าช่วยได้แค่นี้โอ้โหบอกเลยถ้าไม่ใช่ลิกเตอร์ช็อตนี้มีหงาย แล้วช็อตนี้คือพี่หมิงเราจุงคอแวนเดินเล่นในสวนลุมไปปาร์กกับพวกพี่บัตไฟพอดีซินดี้ก็เลยจ่าย ulti อยู่แนวหลังแบบชิลๆไม่มีใครเข้าถึง แต่ก็ต้องยืนอึ้งเมื่อพี่หลามเข้าไปลวงวีล่าไม่ใช่คาเฟ่เครถ้าอย่างนั้นเราจะถอยออกมาก่อนก็ได้เนาะพี่หมิงเนาะแต่ช่วงนี้จังหวะโบ๊ะบะมัน rerun บ่อยจัดเมื่อนูนดาหน้ากันมานำขบวนด้วยริกเตอร์หลามของเราก็พุ่งเข้าไปชนหินเต็มๆคาเฟ่เลยได้ยิงฟรีส่วนซินดี้กับพี่หลามก็เลยต้องไปหวัดไม่เป็นไรมันก็อาจจะมีพลาดกันได้ แต่อย่าให้มีครั้งที่สามเฮ้ยเอาดีแอบรู้สึกว่ากาลีมันอืดขึ้นป้าเป็น friend ขออนุญาตฟิกยัดเลยแล้วกันนะในรีบๆเคลียร์ที่เพราะตอนนี้พวกเราจะเสด็จเข้าบ้านกันแล้วอย่างนี้นะฉันรู้สึกว่ากาลีปรับมาเนี่ยอึดขึ้นล้วงยากขึ้น เพราะว่ามันกัน damage กายภาพได้เยอะขึ้นไงน่าสนใจนะคะตัวนี้อาจจะหยิบมาเล่นให้ดูบ่อยๆกันได้นะคุณพี่อยากดูไหมล่ะเย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบกาลีปรับใหม่ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะและหากเพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย